สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะรู้จักตัวตนของพี่ปูผ่านคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะไปชมกันเลย ส่วนอันนี้พี่ปูยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะพี่ปูหมักแป้งนะคะวันนี้หมักแป้งข้าวโพดนิดๆใส่ไว้ให้ลูกเฉยๆเพื่อไม่ให้เสียรสชาติของเนื้อนะคะส่วนเขาจะไปทาหมาล่าหรือว่าเขาจะไปทำสเต็กก็แล้วแต่เขานะคะเพิ่มความนุ่มไว้เขาเฉยๆมนุษย์แม่อย่างพี่ปูนะคะพี่ปูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าจะเอาเนื้อไว้ให้ลูกเอ่อทอดสเต็กหรือว่าทำหมาล่าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ไอ้เจ้าตัวหนีไปขี่จักรยานนะคะแล้วก็ใกล้จะกลับแล้วนะคะคิดว่าเดี๋ยวคงหิวพี่ปูก็จะทำให้ลูกเลยเหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้ทานฝีมือเขาก็จริงจริงๆเขาเอ่อทำได้น่ากินกว่าพี่ปูนะพี่ปูว่า เนื้อพี่ปูก็ไม่มีรูปทรงอะไรนะคะเพราะว่าพี่ปูตัดส่วนที่เหนียวนะคะไปทำปลาร้ามั่งไปทำอะไรของพี่ปูก็แล้วแต่นะคะ วันนี้พี่ปูจะทำหม่าล่าแล้วนะ เอาละค่ะหลังจากข้างนอกเกรียมเราก็จะเบาแก๊สนะคะ วันนี้พี่ปูมีน้ำจิ้มแจ่วไงพี่ปูก็ เอ่ออยากจะจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแต่ก็อยากจะใส่หม่าล่าด้วยนะเรื่องมากจริงพี่ปูอะ ซูมใกล้ๆกันไปอีกเป็นไงจะได้เห็นความน่ากินนะคะ ลูกพี่ปูนะคะชอบเอ่อทานเนื้อแบบฉ่ำๆนะคะข้างในเป็นสีชมพูเลยนะคะพี่ปูจะสู้ไหวไหมเนี่ย น่าจะพอถูกใจเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะดับแก๊สแล้วก็ทาหม่าล่ากันเลยนะคะพี่ปูอวดเลยนะคะ นี่คือหม่าล่าที่พี่ปูซื้อสำเร็จรูปมาจากแมคโครนะคะพี่ปูก็ทาสิคะ เฮ้ยปากอยากชาแค่ไหนบอกมานะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาไปที่เขียงแล้วหั่นนะคะ เตรียมนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ลูกคงถูกใจเมนูนี้นะคะ เรามาดูความฉ่ำวาวของเนื้อเรานะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่าอย่างนี้จะไกลไปนะ เอ่อ มื้อนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ แสงสีเสียงอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่ปูหั่นให้ดูความฉ่ำนะคะ ของเนื้อนะคะ นี่นะคะ ไอ้เจ้าลูกชายพี่ปูว่าชอบแบบนี้เลยนะคะ พี่ปูจะไหวเหรอเนี่ย สีชมพูฉ่ำๆแบบนี้นะคะ อืม ทานร้อนๆกินเนื้อหอมๆนะคะ โอ้ย ลูกคงจะถูกใจนะคะ เดี๋ยวพี่ปูก็จะจัดสรรในการถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ เพราะเจ้าตัวก็คงจะมาแล้วนะคะ ขี่จักรยานมาแล้วนะคะ เนื้อฉ่ำๆเลยนะคะ อันนี้เป็นของโปรดเขามากนะคะ พี่ปูก็จะจัดให้เขาอย่างที่เขาชอบแค่นั้นเอง เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ก็พี่ปูหลงรักคนที่จะกินเข้าไปแล้วนะคะ เขาอยากกินอะไรพี่ปูก็จัดสรรให้เขาตามที่เขาชอบแค่นั้นเองมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ชิมไปหนึ่งชิ้นแล้ว เฮ้ยไม่อยากจะบรรยายค่ะ